อุ๊ยฉันอยากไปข้างนอกอะค่ะ
ดาดฟ้าก็ได้นะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะไปเราอยากไปข้างนอกอะค่ะ
พรค่ะจุ๊ม
อืมขอกอดได้ไหมคะเนี่ย
อ่ะได้ครับ
อืม
เบบีครับจุ๊ม
อืม น่ารักที่สุดเลยฉันกอดคืนด้วย การให้กำลังใจชุดมั่วนะคะคุณจับเวลายังคะเนี่ย
มี อ๋อไม่เป็นไรครับให้พิเศษเลยครับ
อุ้ยจริงเหรอคะฉันก็จะให้ติปคุณพิเศษเลย
ได้ครับแล้วเบบีชอบไหมคะ
อืมชอบเลยอะค่ะได้นอนกอดแบบนี้ จุ๊บมั่วหนึ่งทีสิคะ
จุ๊ม
น่ารักที่สุดเลยค่ะเบบีอืมท้องฟ้าสวยไหมคะ
ไม่สวยเท่าเบบีหรอก
<laughs> จริงค่ะดิฉันเห็นด้วยคุณก็ดีเหมือนกันนะคะ
จุ๊ม เบบีชอบไหม
ชอบค่ะจุ๊บมั่วเบบีด้วยสิคะ
จุ๊มครับเบบี
อืมน่ารักที่สุดเลยอะที่ไม่มีใครอะค่ะดิฉันชุถูกใจมาก
เบบีชอบเขาก็ดีใจแล้วครับ
มันจับใจจึ้งมากเลยอะค่ะน่ารัก
ปากหวานนะครับเนี่ย
อืม แน่นอนค่ะอย่างอื่นก็หวานด้วยนะคะ
อะไรเหรอคะ
แก้มค่ะแก้มแก้มหวาน
ไหนจุ๊บอีกทีสิจุ๊ม
อืมหวานไหมคะ
หวานมากเลยค่ะ
ไม่เชื่อหรอกค่ะฉันไม่
อืมที่รักเขาหวานที่สุดแล้วครับ
ใช่หรอกค่ะ ฉันจะเชื่อก็ได้ถ้าคุณบอกอย่างเงี้ย
ที่เราไม่เชื่อใจเขาเหรอจุ๊ม
เขินจนแก้มแดงไปหมดละ อันนี้หวานเกินอ่ะอุ๊ยคุณจุ๊บมือฉันด้วยเลยอ่ะมุมเนี้ยเหมือนคุณจุ๊บมือฉันเลยอ่ะ
ชอบ ไหนจุ๊บ อืม
มือฉันอุ่นหรือเย็นหรืออะไรคะคุณว่า
มือมือนุ่มมากเลยค่ะเบบี
อุ้ยแต่มือนุ่มได้ไงคะฉันใช้มือขุดจามจุรีนะคะตอนเนี้ย
หึ
ดิฉัน
ไม่ใช่หรอกมั้ง
อ๋อไม่ใช่เหรอคะอืม
มือเบบีเขานุ่มที่สุดแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะเบบี
อืมจริงเหรอคะ
จริงครับ รักนะคะเบบีจุ๊บมา
อืมขอบคุณนะคะ